สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากินอาหาร สถานที่สวยมากเลยค่ะ นี่ สถานที่สวยมาก ตรงนี้คือเขาให้ถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปแบบนี้ นี่เนี่ย เขาให้ถ่ายรูปแล้ว ไม่รู้จะกินอะไรวันนี้ก็มาเดินดูดูแบบนี้ นี่ไง สวนอาหาร มีน้ำตก มีน้ำตก
Cak sibuk ah.
นี่สวนอาหารค่ะ สวนอาหารไม่รู้จะกินอะไรนี่ ดูก่อนดูก่อนว่ากินอะไรมาทุกคนมา เร็วมา มาเว้นมากินเลยเร็ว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  อันนี้สนามเด็กเล่น เป็นสถานที่อีกอย่างหนึ่ง โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้กินอะไร มาแล้วค่ะนี่มีเต้าหู้
ว่าไทย
มีเห็ดทอดเห็ด ปลาหมึกมีกุ้งแล้วเดี๋ยวก็มี ห่อหมก พูดถูกไหมห่อหมกทะเล อาหาร ดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำไก่ผัดเปรี้ยวหวาน ไก่ผัดเปรี้ยวหวานแต่นี้แอด หมักซอสฝาเขียวค่ะจึง รสดี แล้วก็ใส่ แป้งทอดกรอบโกกิ เดี๋ยวได้ทอดทำไก่ผัดเปรี้ยวหวาน แล้วก็มีใส่ผัก มีใส่แครอทมีใส่ข้าวโพดมีใส่ tomato มีใส่มะเขือ แล้วก็มีใส่บรอกโคลี ดอกบรอกโคลี ทุกคนเดี๋ยวให้ทำให้ดูนะ ขี้เกียจวันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวเดี๋ยวว่า มันจะต้องทำอ่ะ ทุกครั้งก็ไม่อยากทำกับข้าวเบื่อ เบื่อทุกวันก็ทำกับข้าวกิน ทำวันหนึ่งเว้น2 วัน วันนี้ ทำไข่เปรี้ยวหวาน แล้วก็เมื่อกี้ทอดไข่ทอดไก่ไข่ไปแล้วก็ ผัดผักบุ้ง <laughs> รู้จะกินอะไรทุกๆวัน เนี่ย ผัดผักบุ้งไฟแดงผัดผักบุ้ง พอรู้แล้วก็ทอดไข่ก็พอแล้วก็ทำไก่ผัดเปรี้ยวหวาน3 อย่าง คิดว่าจะทำซุปก็ขี้เกียจนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไม่ดู โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว แล้ววันนี้ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งค่ะ แล้วก็ทอดไข่3 อย่าง กิน3 อย่างก็พอไปอยู่2 คน นี่ค่ะ โอเคทุกคนมากินข้าวกันด้วยทุกคนทุกคนมากินข้าวกันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ 2-3 วันก็ทำคลิปครั้งหนึ่ง ยังไม่ผ่าน YouTube เลยแต่ว่าทำแบบมันสนุกดีนะเราทำอาหารอะไรแบบนี้ก็ ถ่ายวิดีโอให้คนอื่นดูอะไรแบบนี้สนุกดี โอเคนะคะ